สวัสดีค่ะบุฟเป้ KRK Property นะคะ วันนี้นะคะเรามาอัปเดตบ้านค่ะ อยู่ตรงนะคะอ่อนนุชสี่สิบค่ะ ก็จะเป็นบ้านสี่ชั้นนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เข้า เป็นวันที่สิบห้าแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ทำอะไรไปบ้างนะคะ วันนี้ก็มีทาสีภายในไปนะคะ แล้วก็ปูกระเบื้องข้างล่างค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าสนใจนะคะออยู่อาศัยเป็นพวกคอนโดนะคะ อยู่ตรงสุขุมวิทเก้าสิบสามหรือว่าตรงนะคะเมกะบางนารามสองอันอันนั้นนะคะ ขายเพียงนะคะ ครึ่งล้านเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ กู้ไม่ผ่านก็สามารถผ่อนกับเจ้าของได้นะคะ เพราะเราเป็นเจ้าของห้องแล้วก็ เรา renovate ห้องให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็สามารถหิ้วกระเป๋าเขาอยู่ได้เลยค่ะ ในห้องก็จะมีแอร์มีเฟิร์นนะคะ ที่นอนเตียงนอนตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ ก็เดี๋ยวจะให้มาดูนะคะว่า อ่า renovate บ้านของเรานะคะ ก็จะประมาณคล้ายๆกับที่คอนโดนะคะ อันนี้ค่ะเราก็จะทาสีนะคะ เป็นสีน้ำมันค่ะ อันนี้เป็นบานสีขาวนะคะ เราทาสีเรียบร้อย อันนี้ทาสีรองพื้นนะคะ น้ำยารองพื้นกันเชื้อราหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็สีจริงหนึ่งรอบนะคะ นี่ค่ะ ก็สวยงามค่ะ เดี๋ยวเราทาอีกรอบนึงนะคะ ให้มันเนียนนะคะ นี่ค่ะ อันที่เป็นด้านบนก็ติดดาวไลท์เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมี ทาสีเป็นสีเทาอ่อนนะคะ พื้นกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ สีเทาอ่อนอมน้ำตาลนะคะ อันนี้เราอยู่ชั้นสี่ค่ะ แบบนี้นะคะ ก็ วันนี้เรามาอัปเดตนะคะ บ้านนะคะ บ้านสี่ชั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกห้องนึงนะคะ ห้องนี้ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ปูกระเบื้องวันนั้นแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นการปูปูกระเบื้องแล้วเรียบร้อยเมื่อ ช่วงแรกๆนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เราเราทาสีวงกบแล้วก็บานประตูค่ะ ก็จะเป็นทาสีจริงนะคะ รอบนึงหรือว่าสองรอบนะคะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่บานนะคะ อันนี้ก็จะทาสีนะคะ น้ำยารองพื้นแล้วก็สีจริงค่ะหนึ่งรอบนะคะ ก็จะขาวสะอาดแบบนี้ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เฉพาะบานสองบานข้างบนนะคะ บานนี้แล้วก็บานข้างล่างนะคะนี่จะเป็นสีเดิมว่าจะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะคอนโดที่เราขายนะคะ ก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีชั้นห้าห้องมุมนะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นค่ะ ก็จะเป็นชั้นห้าเหมือนกันนะคะ ก็ห้องมุมคนละมุมนะคะ ก็ ในห้องมีแอร์มีเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อย สามารถลากกระเป๋าเขาอยู่ได้เลยนะคะ ก็ ในห้องตกแต่งใหม่นะคะปูกระเบื้องทาสีทำฝ้าเพดานนะคะ บางห้องก็จะ ทาสีใหม่นะคะ บางห้องก็ renovate ทั้งห้องนะคะ ก็แล้วแต่สภาพห้องอีกทีนึงนะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาดูได้นะคะ สนใจซื้อเงินสดหรือว่าสนใจกู้นะคะ หรือว่าสนใจผ่อนกับเจ้าของนะคะ โทรมาเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ สามารถนัดดูห้องได้ล่วงหน้านะคะ โทรเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ นัดดูห้องได้ล่วงหน้าเลยนะคะ หรือว่า ไลน์ แอดนะคะ ไลน์ แอดนะคะ search คำว่า at KRK Property นะคะ K King R Room แล้วก็ K King นะคะ Property ค่ะ P R O นะคะ P E R T Y นะคะ ก็หรือว่า add เป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ก็เป็นเบอร์ปูเป้เองนะคะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจนะคะคอนโดที่อยู่ที่นี่นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ มีขายพร้อมผู้เช่าด้วยนะคะ แล้วก็ขายที่เป็นห้องสำหรับคนที่ต้องการซื้ออยู่อาศัยเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วตรงตรงแถวเมกาบางนารามสอนนั้นก็จะเป็นห้อง renovate ใหม่เหมือนกันนะคะ ห้องแอร์นะคะ มีแอร์ มีเฟอร์นิเจอร์เรียบร้อย สามารถลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยเหมือนกันนะคะ ซื้อเป็นเงินสดนะคะ ก็ได้ หรือว่าจะกู้ก็ได้ หรือว่าจะผ่อนกับเจ้าของก็ได้นะคะ ในเงื่อนไขในการผ่อนกับเจ้าของลูกค้า กู้ไม่ผ่านนะคะ ลูกค้าสามารถผ่อนกับเจ้าของได้ หรือว่า อ่าลอง ลองติดต่อกลับมานะคะ ยังไงแล้วลูกค้าก็ต้องลองยื่นกู้ก่อนนะคะ ลูกค้าสามารถยื่นกู้เสร็จปุ๊บถ้ากู้ไม่ผ่านก็สามารถผ่อนกับเจ้าของได้ ถ้าลูกค้ากู้ผ่านแล้วนะคะ เราไม่สามารถให้ลูกค้าได้นะคะ เพราะว่าลูกค้ากู้ผ่านเนาะ ก็ ก็กู้ดีกว่านะคะ กู้กับธนาคารดีกว่าที่จะมาผ่อนกับเจ้าของนะคะ เพราะว่าผ่อนกับเจ้าของนี่ก็ผ่อน หกเจ็ด ปีค่ะ แต่ถ้าผ่อนกับธนาคารเนี่ยก็ประมาณ สามสิบ ปีนะคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าถ้าผ่อนกับธนาคารงวดผ่อนต่อเดือนมันก็จะน้อยกว่านะคะ น้อยกว่าผ่อนกับเจ้าของ แต่ผ่อนกับเจ้าของก็ มันดีคนละแบบอะค่ะ ก็คือจะหมดหนี้เร็วนะคะ หกเจ็ด ปีก็หมดแล้ว แต่ว่าผ่อนกับธนาคารเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราผ่อนกี่ปีนะคะ มีเยอะโปะไปเยอะได้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาอัปเดตนะคะ ข้างล่างค่ะ ข้างล่างเราก็จะมีทาสีนะคะ ทาสีเหล็กดัดค่ะ แล้วก็นะคะ ก็จะเป็นขอบขอบบัวข้างล่างนะคะ ขอบอะไรอะ ตรงบันไดเนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะทาไปแล้วสามรอบ น่าจะสามรอบนะคะ สองหรือสามรอบไม่แน่ใจ น่าจะสองรอบนะ อันอันนี้ทาสองรอบแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ
รอบแรก
อ๋อทาทานี่คือทา
สีจริงรอบแรก
สีจริงรอบแรกนะคะ
รองพื้นรอบหนึ่ง
รองพื้นหนึ่งรอบค่ะ นี่นี่นี่ นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ เข้าไปในห้อง ตอนนี้อยู่ชั้นสามค่ะ ชั้นสามนี่เราก็มีทาประตูไปนะคะ ประตูนี่ทารองพื้นหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็สีจริงหนึ่งรอบค่ะ ก็จะเป็นสีขาวสวยงามแบบนี้ค่ะ สีก่อนหน้านี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ เราก็ทาสีรองพื้นไปนะคะ เพื่อว่ากบเราจะได้ทา ง่ายด้วย แล้วก็กันเชื้อราด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นสีเดิมของมันค่ะ เห็นนิดนึงเนี่ยค่ะ นี่สีเดิมของมันค่ะ แต่ถ้าเราทาสีทับไปก็ ก็ไม่เห็นสีเดิมนะคะ ก็สวยงามเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็กระเบื้องลายเดียวกับชั้นบนค่ะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยว อ่างอาบน้ำเราออกนะคะ อันนี้ก็ ทาสีวงกบแล้ว อันนี้ทาไปแล้วสามรอบนะคะ ก็กว่าสีมันจะขึ้นเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้เราก็ทาสีจริงไปแล้วนะคะ สามรอบนะคะ สวยงามค่ะ สีขาวนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องใหญ่นะคะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ หลายบานด้วยนะคะ แล้วก็มี ประตูระเบียงข้างหน้าค่ะ อันนี้ค่ะ ฝั่งนี้นะคะเราก็จะทาสีเป็นสีพีชนะคะ สวยงามเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นสีที่ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสี พีชขาวนวลแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ ดูเหมือนว่าเป็นสีขาวนะคะ แต่ว่า ไม่ใช่สีขาวนะคะ ก็ถ้าจะเห็นสีขาวเลยก็จะเป็นสีฟ้านะ ฝ้าจะเป็นสีขาวสะอาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี เทาอ่อนค่ะ เทาอ่อนนะคะ นี่ค่ะ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นสีพีชค่ะ ส่วนข้างนอกค่ะ ก็จะเป็น อะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นทาทาสีน้ำมันนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ทาสีรองไปรอบนึง แล้วก็ทาสีจริงนะคะ ทาสีจริงไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้เย็นมากเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ หัวเราะอะไร เย็นจริงๆนะคะ เพราะว่า เพราะว่าลมเข้าค่ะ ลมเข้า ลองถาม ลองถามพี่ข้างล่างดูนะคะ นี่ ค่ะ เดี๋ยวเรา ออกมานี่นะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูชั้นสองค่ะ นี่ เราจะไปดูชั้นสองนะคะ ชั้นสองก็ ต้องมีทาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เราไล่ทานะคะ อีกรอบนึงนะคะ สีจริง ทาตั้งแต่ชั้นสี่ลงมานะคะ ลงมาจะถึงชั้นสองแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ชั้นหนึ่งค่ะ เราก็ จะปูกระเบื้องผนังนะคะ อ๋อ ลืมไปวันนี้มียาแนวนะคะ กระเบื้องผนังไปค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ อันนี้ ฝั่งนี้ค่ะ อันนี้เราทา อันนี้เรายาแนวนะคะ สีขาวค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ยาแนวผนังสีขาวเป็นอันเรียบร้อยสวยงามค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เราจะปูทับนะคะของเดิมนะคะ ของเดิมจะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันไม่เรียบเสมอกัน แล้วก็ดู ไม่สวยงามนะคะ เราก็เลยเลือกสีกระเบื้องที่เป็นสี แบบนี้ค่ะ สีออกครีมครีมนะคะ แล้วก็เราตัดด้วยขอบขาวสวยงามแบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเราก็จะเป็นลายปูนปาดค่ะแบบนี้เลยนะคะ ให้อารมณ์คนละอารมณ์นะคะ <laughs> สวยงามนะคะ อันนี้เราก็จะเป็นประตูนะคะ ประตูออกไป ตรงห้องใหญ่ฝั่งนู้นนะคะ แต่ถ้าห้องห้องเล็กๆห้องนี้ก็เราสามารถนะคะ สามารถ เป็นห้องอเนกประสงค์อะไรก็ได้นะคะก็มีปูกระเบื้องผนังนะคะมีกระเบื้องพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้สวยงามค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ ออกไปตรงนี้ค่ะ เมื่อวานค่ะก็จะมีพ่นสีนะคะ พ่นสีน้ำมันค่ะอันนี้ก็จะพ่น เอานะคะ นี่ค่ะก็จะเราจะใช้สีน้ำมันสีขาวนะคะ ใช้เครื่องพ่นพ่นไปนะคะ แล้วก็นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนั่งร้านค่ะ นั่งร้านข้างนอก นะคะ แล้วก็เมื่อวานเราก็ทาสีเทาไปแล้วนะคะตรงกันสาดค่ะ ตรงนั้นนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูชั้นหนึ่งค่ะชั้นหนึ่งก็จะมีปูกระเบื้องผนังค่ะ ปูกระเบื้องผนังแบบนี้นะคะเป็นลายแบบนี้เลยค่ะแต่ปูก็แต่ปูในห้องน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ สวยงามนะคะสวยงามเลย นี่ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นสี ครีมค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเทาค่ะสวยงามเดี๋ยวเรานะคะไปดูชั้นหนึ่งค่ะ ไปดูชั้นหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นชั้นสองนะคะก็จะเป็นโถงโล่งใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเราจะโดดลงไปนะคะ <laughs> เราจะโดดหาทางลงนะคะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราต้องหาทางลง นี่ค่ะเรากำลังลงมาค่ะ อันนี้เรามาดูห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็ จะปูผนังแล้วค่ะ ผนังแล้วเรียบร้อยน่าจะปูไปแล้ว สามด้านนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นอุปกรณ์ นะคะที่ตัดกระเบื้องค่ะอันนี้ นะคะแล้วก็ ตรงขอบเราก็จะใช้ คิ้วนะคะพลาสติกแบบนี้ค่ะแต่ถ้าตรงธรณีเราจะใช้เป็น อันนี้ค่ะสแตนเลสค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในก่อนนะคะ อันนี้ค่ะเราก็จะมีนะคะ นี่ปูเรียบร้อยค่ะ เราปูแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กำลังจะปูทับนะคะของเดิมค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรียบร้อยค่ะ เราดูเสร็จแล้วค่ะ <laughs> นี่ เดี๋ยวนะคะ ข้างนอกไม่มีอะไรแล้วค่ะ วันนี้มีทำชั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ข้างบนก็ทาสีค่ะ ข้างบนทาสี ข้างล่างก็จะมีปูกระเบื้องผนังค่ะ ปูกระเบื้องผนังเรียบร้อยแล้วสวยงามนะคะ กระเบื้องผนังเราใช้เป็นปูนกาวค่ะ ไม่งั้นถ้าไม่ใช้ปูนกาวมันก็จะไม่อยู่นะคะอันนี้ก็เป็นเป็นปูนต่างๆที่เราใช้นะคะ จะเป็นปูนกาวจระเข้แดงค่ะ แล้วก็จะใช้ปูนจิงโจ้สีม่วงด้วยค่ะนะคะ แล้วก็มีปูนตาเสือด้วยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่บ้านสี่ชั้นค่ะ ถ้ายังไงนะคะ บ้านหลังนี้ยังไม่ขายนะคะ ถ้าถ้ายังไงสนใจนะคะ จะมีคอนโดแถวสุขุมวิทเก้าสิบสามนะคะ กับเมกะบางนารามสองอันนั้นขายเพียงนะคะ ครึ่งล้านเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้นะคะ ตรงแถวสุขุมวิทเก้าสิบสามขายเพียง ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตรงแถวเมกะบางนารามสองเราขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้ากู้ไม่ผ่านก็สามารถผ่อนกับเจ้าของได้ค่ะ เพราะว่าเราเป็นเจ้าของห้องนะคะ สนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ในห้องก็จะเป็นแอร์มีเฟอร์นิเจอร์พร้อมเข้าอยู่นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราอัปโหลดคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้เข้า เป็นวันที่ สิบห้า แล้วนะคะ ของการทาสีภายในแล้วก็มีการปูกระเบื้องในห้องน้ำต่างๆนะคะ ก็เป็นวันที่ สิบห้า ในการทำงานนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้เราไม่ได้ไลฟ์นะคะว่า ไปกี่วันแล้วนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็จะมีทำฝ้าเพดานพื้นแล้วก็ ฝ้าเพดานพื้นอะไรต่างๆนะคะ ก็คือทำเดินสายไฟเดินประปานะคะอันนั้นก็จะมีอัปเดตใน YouTube นะคะ แต่ว่าที่เรานับถอยหลังนะคะ ของการทำทาสีแล้วก็มี ปูกระเบื้องภายนอกภายในนะคะปูกระเบื้องข้างล่าง ผนังแล้วก็พื้นนะคะ ตรงห้องน้ำแล้วก็มีติดตั้งประตูต่างๆนะคะ อันนั้นเราจะนับถอยหลังนะคะ เพราะว่าวันใกล้เสร็จแล้วค่ะ เขาบอกว่า สี่สิบห้า วัน วันนี้เข้าวันที่ สิบห้า แล้วนะคะ ก็เกือบจะครึ่งทางแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าบ้านใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีนะคะ ก็นะคะ บ้านค่ะ ตอนนี้มีขายนะคะ จะเป็นบ้านเลยนะคะ อยู่ตรงปทุมธานีนะคะ ขายเพียงล้านต้นๆเท่านั้นนะคะ ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ หรือว่าตรงแถวจันทบุรี ก็จะมีร้านต้นๆก็มีนะคะ ร้านกลางๆก็มีร้านต้นๆร้านกลางๆ ตรงแถวนะคะ ภูเก็ตค่ะ ก็จะมีสองร้านต้นๆนะคะ จนถึงสามสี่ห้าล้านนะคะ ก็ถ้าไปไลฟ์หน้าบ้านเมื่อไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ หรือว่าสนใจดูรูปก่อนหรือว่า location ก่อนก็ทักมาเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์ นะคะ มีตรง ถ้าเป็นบ้านนะคะ ปทุมธานี จันทบุรี ภูเก็ตค่ะ โอเคนะคะ ถ้าเป็นคอนโดอยู่ตรงสุขุมวิทเก้าสิบสาม กับตรงเมกะบางนารามสองขายเพียงนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทกับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ